สวัสดีครับ ผมพีชนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในวันพุธที่ 25 มกราคมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในส่วนของตัวเหรียญ BNB หรือว่า Binance Coin นะครับว่ามีไอเดียสถานะคลื่นอะไรบ้างแล้วก็จังหวะเทรดอะไรบ้างครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในรอบก่อนนะครับ ก็ เราก็ได้ในส่วนของฝั่ง buy มาตรงโซนเนี้ยนะครับ ตรงโซนเนี้ยราคาก็ไม่หลุดแล้วก็มีการดีดกลับ ก็มาชนโซนแนวต้านที่เคยให้ไว้นะชนทั้งสองรอบไม่ผ่านพอทะลุขึ้นไม่ได้ก็ไปหาเป้าด้านบนแล้วก็ย่อลงมาครับราคาของรอบที่แล้วก็ใครที่ตามอยู่ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมองออกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้กันว่า Binance Coin มีมุมมองอะไรบ้างเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันครับตอนนี้เรามีกลุ่มฟรีนะครับ สามารถกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดดูผ่านช่อง YouTube หรือว่าถ้า TikTok ก็ ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับ จะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มนะครับ พูดคุยแผนนะครับ จะมีคริปโตทองคำนะครับใครที่สนใจ อยากจะมีเพื่อนเทรดก็ลองสมัครเข้ามาเทรดด้วยกันได้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะไม่มีการขายคอร์สนะครับ ใครที่สนใจก็ลอง เข้ามาสมัครดูได้ นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของ Binance Coin กันนะครับ ไอเดียสถานะคลื่นในภาพใหญ่เราตามกันอยู่ประมาณ 2 เคสหลักๆนะครับ อันนี้ผมจะพูดในเคสที่ผมให้น้ำหนักมากที่สุดก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ใครที่สนใจในส่วนของการพูดคุยเรื่องคลื่นเต็มๆนะครับ ก็ในภาพของ Binance Coin นะครับ ในมุมมองที่เราตามอยู่นะเรามองว่าตัวเนี้ย คือ cycle ของขาลงใช่ไหมเรามองว่าตัวเนี้ย เคสที่จบมันมีเคสที่จบกับไม่จบใช่ไหมเคสที่จบก็คือลงมาเป็น A rebound B แล้วก็ลงขา C อันเนี้ยกำลังจบขา A new cycle แล้วตอนนี้กำลังอยู่ในรอบของ B new cycle หรืออาจจะเป็นถ้าไม่จบก็คือตรงนี้จะเป็นขา X แล้วลง A ตอนนี้ D rebound B แล้วลง C ตอนเนี้ยเราตามอยู่ 2 เคสนี้ แต่ว่าส่วนตัวให้น้ำหนักของเคสที่จบก่อน เพราะว่าเคสที่ยังไม่จบเนี่ย โอเค เรายังไม่เห็นสัญญาณขายออกมา ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจน ตอนนี้ยังเป็นรอบของการ rebound อยู่ เพราะฉะนั้น ส่วนตัวให้น้ำหนักว่าตอนนี้เราตามขา B อยู่ ทีนี้พอเราเจาะมาดูขา B พอเราเปิด time frame month เนี่ยเราเห็นว่ากราฟเนี่ย จาก low ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปก็มี1 segment ใช่ไหมตรงนี้มีการย่อ2 segment ซึ่งตอนนี้ยังก้ำกึ่งอยู่นะว่าตรงนี้มันจะย่อมาเป็น A B C หรือว่าชุดนี้จะเป็น impulse ขึ้น 1 ย่อ 2 แล้วเตรียมขึ้น 3 อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปรอภาพใหญ่เฉลย เพราะฉะนั้นประเด็นอยู่ที่ว่าตอนนี้ชุดที่ย่อจาก B ไป C เนี่ยมีโอกาสจบหรือยังนะครับ ซึ่งส่วนตัวมองว่า ถ้าดูใน time frame ย่อยเหมือนมีโอกาสจบเลยนะ แต่ต้องไปดู time frame ใหญ่ทีหนึ่งนะครับ จาก B ที่ไป C ตรงชุดเนี้ย นะครับแล้วงั้นเราก็ mark จุดต่ำสุดไว้นะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของขา B นะครับ ที่จะไปขา C นะครับ mark เข้าไป แล้วก็ เราเข้าไปดู time frame week นะครับ พอเรามาดู time frame week เนี่ยเราเห็นว่า ในส่วนของกราฟเนี่ย ที่เรา mark ไว้เนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของขา B นะครับที่เราตามอยู่ก็คือตัวนี้เรามองว่าเป็น A หรือเป็นคลื่น1ใช่ไหม และตัวนี้คือ 2 หรือว่า B นะครับเพื่อขึ้น 3 หรือว่าขา C เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในบริบทของ 10 นะของ C หรือว่า 3 ชุดเนี้ยพอเราอยู่ในบริบท 10 เนี่ยเราเห็นว่าชุดเนี้ยนะครับที่กราฟ ทำกำลังขึ้นมาเนี่ยเราเห็นว่ามันมีการแยก segment ก็คือตรงนี้อาจจะเป็น1 segment 2 segment แล้วก็3 segment 4 segment แล้วก็ตรงนี้เป็น segment ที่ 5 หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปซูมดูโครงสร้างภายในนะ ว่าตอนนี้ มันมีโอกาสที่จะจบหรือเปล่าตอนนี้เราเห็นก็คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment ถ้าชุดนี้เป็น impulse มันมีโอกาสจบแล้วหรือเปล่าแล้วก็ ที่เห็นสัญญาณเตือนก็คือถ้าเรา drop ไปดู time frame day นะเรา mark ไว้ก่อนตรงนี้คือ segment ที่4นะครับ mark เข้าไปนะครับจากไส้ตรงนี้เป็น segment ที่4แล้วเรา drop ไปดู time frame day นะครับ เรา drop มาดู time frame day นะครับเราจะเห็นว่า กราฟเนี่ย จากจุดเริ่มต้นนะที่เรา mark ถ้าเรามองว่าชุดนี้คือขา B ที่จบใช่ไหมขึ้นขา C ที่เป็น impulse ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นคลื่น1นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคลื่น2แล้วตรงนี้คือคลื่น 3x แล้วก็ตรงนี้คือการย่อของคลื่น4และตรงนี้คือคลื่น5ที่จบขา C ตรงนี้ไปแล้วหรือเปล่านะตอนนี้ไอเดียที่ 1 ก็คือจบแล้วไอเดียที่ 2 ก็คือขา C ตรงนี้ยังไม่จบซึ่งเราก็ต้องมาวางเงื่อนไขแล้วก็วางไอเดียในการเห็นว่าถ้าเกิดว่าจบเนี่ยอะไรจะเป็นตัวบอกนะครับถ้าใครตามมุมมองที่จบก็มองว่าถ้าชุดเนี้ย rebound ว่าทั้งชุดเนี้ยนะครับ rebound retest เกินไม่เกิน 61.8 ก็คือไม่เกิน 312 เนี่ย มีโอกาสที่ขาเนี่ยอาจจะจบก็ได้นะอันนี้เป็นแค่เงื่อนไขแรกนะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปตามดูโครงสร้างอื่นด้วย นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเราต้องเห็นการทิ้งตัวแรงๆนะซึ่งตอนนี้ อาจจะเป็น cycle ของขา ลงในการจบ cycle คืออาจจะเป็น A rebound B แล้วก็ลง C ของ new cycle ก็ได้นะครับหมายความว่าอาจจะจบไปแล้ว1ชุดแล้วอาจจะเป็น new cycle ใหม่นะครับซึ่งมาตามต่อว่ามันคืออะไรแต่ว่าส่วนตัวนะมองว่าระยะสั้นเนี่ยราคามีโอกาสที่จะ rebound ต่อเพราะว่าต่อให้เคสที่จบเนี่ยตอนนี้ก็มองว่าอาจจะเป็นรอบของการ rebound ของขา B เพื่อลง C ต่ออยู่ที่ว่ามันจะ rebound ได้ประมาณไหน ส่วนในภาพระยะสั้นถ้าเกิดว่าใครตามเคสที่ไม่จบ เคสที่ไม่จบก็จะมองว่าตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็น non แทนก็คืออาจจะขึ้นมาเป็นขา A ตัวนี้คือ B ตรงนี้คือขา C และตรงนี้คือขา X และตรงนี้คือการดีด rebound ของขา A และตรงนี้คือการย่อของขา B เพื่อขึ้นขา C เพื่อลุ้น new high นะครับซึ่งถ้าเกิดใครตามมุมมองเนี่ยก็ใช้ low นี้เป็นเกณฑ์แล้วก็ลองไปดูว่าโครงสร้างภายในเนี่ยมันย่อมาหรือว่ามีจังหวะที่น่าสนใจประมาณไหนเพื่อหาจังหวะในการเข้าเทรด เพื่อเล่นเป้าโซนด้านบนแต่ว่าส่วนตัวที่ให้น้ำหนักว่าจบเนี่ย ตอนนี้เราเช็คคลื่น4ก่อนคลื่น4เนี่ย ที่มองว่ามีโอกาสจบเพราะว่าคลื่น4เนี่ยชุดจากที่ขึ้นไปคลื่น3เนี่ยมันก็ย่อมาได้ระดับเดกีขั้นต่ำแล้วก็โครงสร้างของ4มันเป็นบริบททิ้งของ A B C แบบเนี้ยมันไม่สามารถไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเท่ากับคลื่น2นะครับ แล้วก็คลื่น5ที่ขึ้นไปเนี่ยเกิดสัญญาณ divergence ก็คือในรอบของ RSI เห็นไหม RSI ก็มีสัญญาณ divergence Sto ก็มีรอบของ divergence เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะที่ อาจจะจบคลื่น5แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันอาจจะมีการ rebound แล้วก็ในส่วนของขาที่5นะครับถ้ายังไม่จบนะครับถ้าเราเทียบมองดีกรีเนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันเป็น ขาที่5เนี่ยมันก็มองว่าน่าจะจบได้แล้วนะ ถ้ามันไม่จบเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไซส์มันอาจจะใหญ่เกินไปถ้ามันไม่จบแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ที่อาจจะยังไม่จบครับแต่ถ้าดูไซส์แล้วมัน ถ้ามันไม่จบมันจะดูใหญ่เกินไป นะครับก็เราแบ่งเป็น segment ที่เราเห็นก็คือตรงนี้เป็น1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment พอดีนะครับถ้าขา C ตรงนี้เป็น impulse wave นะครับ จะต่างกับเหรียญอื่นนะเหรียญอื่นเนี่ย Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้ลงมา retest ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำ Ethereum ด้วยนะครับแต่ว่า Binance Coin เนี่ย มีการแบ่งโครงสร้างภายในที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จากจุดที่เราตามรอบที่แล้วเรามองว่า 4 จะจบตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไล่เล่นกันมาตรงขาเนี่ย ครับในแผนรอบที่แล้วที่เรา buy จากรูปที่ผมโพสต์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าไม่จบก็เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ส่วนตัวยังมองว่ามีโอกาสจบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูตรงท่อนนี้นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงจากจุดเริ่มต้นของขา 4 นะครับเรา drop ไปดู 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่า ตรงนี้ก็เหมือนมีโครงสร้าง1สวิง2สวิง3สวิง4สวิง5สวิงนะก็เหมือนเป็น ถ้ามองเป็น expanding ก็ได้นะครับหรือว่ามองเป็นส่วนตัวมองว่าเป็น expanding ก็คือเหมือนตัว diagonal ก็ได้นะของขาที่5ก็โอเคสมส่วนนะมีโอกาสที่เป็นไปได้แล้วตรงนี้ก็คือการย่อของขา A สิ่งที่ตอนนี้เรามาตามดูก็คือชุดขาลงตรงนี้มันมีโอกาสจบหรือยังซึ่งส่วนตัวมองว่า ถ้าจะจบชุดนี้ก็คือควรจะ rebound เกิน 61.8 ของชุดนี้ นะครับวัดไปก็คือควรเลยประมาณ 311 ถ้า ไม่ถึงนะครับก็มีโอกาสที่จะไม่จบเพราะตอนนี้เราเห็น segment ที่ลงก็คือจะเห็นถ้าลงเป็น impulse ก็ 1 2 3 อันนี้อดีต rebound 4แล้วลง 5 อีกหรือเปล่าถ้า 4 ปรับลึกหรือ overlap หัว 1 หรือปรับลึกเกิน 5 อาจจะไม่มี new low ก็ได้เพราะฉะนั้นก็มาวัดกันถ้าชุดนี้ย่อมายก low น่าสนใจในการตามเพื่อเล่นรอบขา B rebound ในภาพใหญ่ถ้าใครจำได้แต่ถ้าเกิดว่า มันขึ้นไปก่อนอาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า sell เพื่อเล่นรอบย่อนะครับเราไปดูว่าเราจะเล่นตรงโซนไหนกันใน time frame 1ชั่วโมง นะครับ เรา drop มาดู1ชั่วโมงผมก็เลยมองว่าถ้า Binance Coin นะครับ กรอบโซนราคานะถ้าราคาเนี่ยไม่ได้ผ่านโซนแนวต้านตรงนี้ 308.7 หรือ 317.6 นะครับอันนี้มองเป็นเกณฑ์ถ้า 308.7 ตรงนี้มองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อก็คืออาจจะเป็นเด้ง 4 เพื่อลง 5 แต่ถ้าทะลุขึ้นไปถึง 317 เนี่ยมองว่าอาจจะเป็นการเด้งของขา B แล้วนะครับเด้งของขา B แล้วก็คืออยู่ที่ 317 ถ้าไม่ผ่าน2โซนนี้ก็มีโอกาสนะที่จะลงต่อมาโซนด้านล่างก็คือโซนสีเขียวนะครับแต่ถ้าผ่านได้จะเป็นลุ้นเป้าโซนด้านบน มองประมาณนี้เพราะฉะนั้น แนวรับถัดมานะครับของ Binance Coin แนวต้านถัดไปถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็จะไป 330.3 330.4 แล้วก็ 335.3 แล้วก็ส่วนโซนแนวรับนะครับ ถ้าย่อยก low ก็ NE เกนเนี่ยนะถ้าย่อยก low ก็คืออาจจะไม่เกิน 61.8 วัดทั้งชุดเนี่ยต้องไปดูว่าจุดกลับตัวมันมีจุดย่อประมาณไหนแต่ถ้าหลุด low มองแนวรับตรงนี้นะครับก็คือประมาณ 283.3 แล้วก็ 273.8 นะครับ คิดว่าตรงนี้จะเป็นโซนที่โอเคน่าสนใจนะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะมีลุ้นที่จะกลับตัวของขาแรกที่ลงมาได้ ส่วนถ้าลึกๆเลยก็คือมองตรงนี้นะครับ 254.7 นะครับมองประมาณนี้สำหรับตัว Binance Coin นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นส่วนตัวมองว่าคิดว่าถ้าเกิดขึ้นมาก็น่าจะมีการย่อก่อนนะพักตัวให้เราเล่นนะครับอาจจะเล่นรอบย่อโลเดิมหรือว่าโซนด้านล่างสำหรับหน้าเซลล์นะ รอดูนะครับ 308.9 ประมาณนี้สำหรับ Binance Coin ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรด ในวันนี้สวัสดีครับ